วันนี้ผมชาคิดนะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมทางไปที่ดินนะครับผมจากถนนวงแหวนรอบ3เนี่ยไปเพียงอีก 12 นาทีเท่านั้นนะครับทุกท่าน ถ้าทุกท่านนะครับตรงมาจากแยกกองทรายนะครับให้ทุกท่านสังเกตสะพานที่1นะครับจะเป็นสะพานป่างิ้วนะครับตลาดป่างิ้วจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับให้ตรงมาอีกนิดนึงนะครับทางใต้สะพานนะครับให้เลี้ยวซ้ายตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม เส้นทางที่2นะครับทุกท่านถ้าทุกท่านมาจากเลียบน้ำปิงนะครับสะพานภาค5นะครับให้ทุกท่านตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ลอดสะพานป่างิ้วมานะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นเส้นทางเมื่อกี้นะครับแต่ว่า เดินทางมาคนละเส้นทางเฉยๆนะครับทุกท่าน จากจุดนี้ไปนะครับทุกท่านอีกประมาณ5นาทีนะครับก็ถึงตลาดน้ำโท้งนะครับผม เมื่อทุกท่านมาถึงตลาดน้ำโท้งนะครับให้ทุกท่านตรงไปนะครับ แต่ถ้าทุกท่านจะไปทางสารภีเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายนะครับถ้าไปทางหางดงให้เลี้ยวขวานะครับแต่เราจะตรงไปนะครับเพื่อไปที่ดินของเรานะครับผม ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นตลาดน้ำโท้งนะครับทุกท่าน บรรยากาศตอนเย็นเนี่ยของตลาดน้ำโท้งเนี่ยก็จะคึกคักมากมายนะครับผม ก็มีของกินของใช้นะครับให้เลือกจับจ่ายใช้สอยมากมายนะครับก็สามารถมาเลือกมาชมนะครับมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับทุกท่าน เราขับรถตรงไปต่อเลยนะครับทุกท่าน ก็อันนี้จะเป็นเส้นทางเลียบน้ำปิงนะครับก็ขับรถชมวิวนะครับชมวิวน้ำปิงไปนะครับขับรถชิลๆไปนะครับทุกท่าน เลยจากจุดนี้ไปนะครับก็จะเป็นอบต.สบแม่ขานะครับพอเลยอบต.สบแม่ขามานะครับให้ทุกท่านสังเกตนะครับทางสามแยกนี้นะครับให้ทุกท่านเลี้ยวซ้ายมือนะครับตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม จากจุดนี้ไปก็อีกไม่ไกลแล้วนะครับทุกท่าน ก็จากจุดนี้ไปให้ทุกท่านสังเกตทางด้านขวามือนะครับก็จะเขียนป้ายอยู่ที่ว่าบ้านท่ามะโกนะครับให้ทุกท่านเลี้ยวขวามือตรงป้ายตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทุกท่านจากจุดนี้ไปอีกประมาณสัก1กิโลนะครับก็จะถึงที่ดินแล้วนะครับทุกท่าน ก็ขับรถไปชมวิวทุ่งนาสวยๆไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ให้ทุกท่านนะครับสังเกตทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับจะเป็นโครงการที่ดินนะครับเพิ่งทำถนนคอนกรีตใหม่ๆเลยนะครับผมให้ทุกท่านเลี้ยวทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากเข้ามาชมด้วยตัวเองสามารถเข้ามาตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม